ก็มาพูดคุยธรรมะเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็ พาพวกเรา ทำบุญระลึกถึงอย่างเมื่อกี้เริ่มต้นเราก็เริ่มด้วยการสมาทาน ศีล ห้า ศีลห้ามีอะไรบ้าง ที่เราพูดไปเมื่อกี้เป็นภาษาบาลีนะ ห้าข้อนะหลักๆหนึ่งเราตั้งใจว่า คือศีลเนี่ย ไม่ใช่เครื่อง บังคับคอขาดบาดตายนะแต่เป็นเจตนารมณ์ว่าเราต้องการจะ ฝึกตัวเองในแบบนี้พยายามทำสิ่งเหล่านี้แล้วมันก็จะเป็นผลดีต่อชีวิตเรา หนึ่งคือไม่ฆ่า ไม่ตั้งใจฆ่า สองคือไม่ตั้งใจ ขโมยหรือเอาของที่ไม่ใช่ของเรา สามคือ ตั้งใจที่จะไม่ประพฤติผิดต่อลูกเมียคนอื่น ทั้งสามีทั้งภรรยา ข้อที่สี่คือตั้งใจที่จะไม่พูดโกหก ข้อที่ห้าที่เราเกือบข้ามไปเมื่อกี้นะ ตั้งใจที่จะไม่ ทำให้จิตใจมันมึนเมา นะ มึนเมาด้วยสิ่งที่มันทำให้ เราหลง เสพติดทั้งหลายแหล่ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นการเสพด้วยวิธีการไหนๆก็แล้วแต่อะไรก็ตามที่ทำให้ความรู้เนื้อรู้ตัวของเรามันวุ่นวายใจมันเสื่อมลงไปเนี่ยอันนั้นเราตั้งใจที่จะละเว้น อยากฟังเรื่องอะไร ไม่ได้มีประเด็นอะไรเป็นพิเศษใช่ไหม ก็ อาตมาก็จะมาคุยเรื่อง ชีวิตให้ฟังสักหน่อยได้เลย เวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ย พุทธศาสนาเนี่ยจริงๆแล้วสอนให้เรามองชีวิต มากกว่า เข้าใจมากกว่าชีวิตที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบัน อย่างเดียวด้วย อย่างเช่นวันนี้เรามาทำบุญเราระลึกถึงเพื่อนของเราคือวิวใช่ไหม วิวก็ช่วงหนึ่งเขาก็อยู่ที่นี่กับเราเนาะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะแล้วมันก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้จริงๆแล้วคือเราทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราให้มันดีที่สุด คำว่าดีในพุทธศาสนาเนี่ยจริงๆเขาพูดถึงว่าให้มันเป็นกุศลน่ะ จิตใจของเราให้มันมีความรู้สึกบวกให้มันมีความ เปิดกว้างให้มันมีความปล่อยวาง ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตด้วยจิตใจที่มันอึดอัด หงุดหงิด คับแคบ กังวลอยู่บ่อยๆเนี่ย เราใช้ชีวิตแบบไหนมันจะกลายเป็นอุปนิสัยของเราเราโกรธบ่อยมันก็จะกลายเป็นนิสัยของเรา เราหงุดหงิดบ่อยก็เป็นนิสัยของเราเราขี้นินทาบ่อยๆก็จะเป็นนิสัยของเรา เมื่อถึงจุดหนึ่งเนี้ย ตัวเราอ่ะจะกลายเป็นอารมณ์ที่เราเป็นอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเขาเลยให้เราฝึกที่จะออกจากอารมณ์ที่มันเป็นอกุศล แล้วก็มาฝึกอยู่ในอารมณ์ที่มันมีความเป็นกุศล ทีนี้เวลาที่เรา เรียกว่าเสียชีวิตหรือว่าเวลาที่เราตายเนาะ อารมณ์ที่มันเคยเป็นนิสัยเก่าๆของเรานั่นแหละจะเป็นตัวผลักดันว่าเราจะกลายไปเป็น เราจะไปปรากฏอยู่ในภพภูมิไหนต่อๆไป อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่ากรรม เพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยพยายามทำตัวเองให้มันเป็นคนที่มีอุปนิสัยที่มัน เป็นบวก เบิกบาน ใช้ชีวิตให้มันมี ละเว้นอารมณ์ที่มันเป็นลบๆทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ ไอ้สิ่งที่เราสมาทานตอนแรกว่าเราสมาทานที่เราจะไม่ฆ่า ไม่ขโมย ไม่ทำผิดในกามทั้งหมดเนี้ย คือเครื่องช่วยให้เราจิตใจเรามันไม่ตกต่ำเนาะเมื่อถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนผ่านภพภูมิเราก็จะไม่ตกลงสู่ที่ต่ำ การฝึกตัวเองในพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะมีมิติหลักๆ3มิตินะ อันหนึ่งคือเรื่องศีล คือการทำใจให้มัน สามารถที่จะสัมพันธ์กับสิ่งต่างๆได้อย่างเหมาะสม อันที่สองคือเรื่องของสมาธิ ฝึกยังไงให้เรามีความตั้งมั่นในจิตใจ ได้ อันที่สามคือฝึกให้เรามีปัญญาคือมีความเข้าใจชีวิตว่าจริงๆแล้วชีวิตมันเป็นยังไง การฝึกหลักๆนี่คือฝึก3อย่าง อย่างตอนนี้พวกเรานั่งอยู่เนี้ยรู้สึกไหมว่ามันวุ่นวาย รู้สึกไหม สมมุติว่าเรานั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเราเนี่ยตอนนี้เวลามันมีเสียงรถวิ่ง มีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นรอบตัวเราเนี่ย รู้สึกไหมว่าตอนนี้จริงๆแล้วเราเสียสมาธิได้ง่าย รู้สึกไหม มันอันนี้มันมีความวุ่นวายนะบางทีบางคนก็อาจจะง่วงอยู่ก็ได้นะเมื่อคืนก็ดึกพอสมควรแล้วใช่ไหมเช้านี้ก็ต้องตื่นเช้ามาเตรียมมานั้นอันนี้ บางคนก็ทะเลาะกับแฟนมาก็มี บางคนอาจจะติดขัดเรื่องการเงินในช่วงนี้ก็มันจะมีความกังวลใจอยู่ลึกๆในใจอย่างเงี้ย อาการพวกนี้ ทั้งเสียง ทั้งความไม่สดชื่นทั้งเรื่องที่มันอยู่ในใจเราอันเนี้ยจริงๆแล้วมันมีผลทำให้จิตใจเราเนี้ย มันวุ่นวาย มันไม่สงบ เวลาที่มันวุ่นวายไม่สงบเนี่ยถามว่าเราจะสามารถตัดสินใจหรือว่าพิจารณาสิ่งต่างๆในการใช้ชีวิตได้ดีไหม มันโดยธรรมชาตินะเราก็จะไม่ค่อยมี ความ จริงๆแล้วก็คือใช้คำว่าเราไม่มีสมาธิอะไรเราไม่มีความตั้งมั่น ตอนนี้เงียบไหม เงียบกว่าเมื่อกี้นะถ้าเราจะโฟกัสกับอะไรมันก็ดีขึ้นตอนนี้แต่ถ้ามี10ล้อผ่านอีกรอบนึงมันก็วุ่นวายเสียงที่เราต้องการจะฟังเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยได้ยินนึกออกไหม ลักษณะเดียวกัน จิตใจเราเนี่ย เวลาที่เราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่าง ถ้ามันมีความวุ่นวายอยู่รอบๆเราเยอะๆเนี่ย เราจะทำสิ่งนั้นได้ไม่ค่อยดี เหมือนกับฟังอย่างเงี้ยถ้ามีรถวิ่งผ่านมาตั้งใจฟังอยู่นะแต่มันจะถูกรบกวนตัวเองเลย ชีวิตเราเนี่ย ดีไม่ดีเนี่ยจริงๆเรารู้กันหมดแหละ ใช่ไหมมันไม่ยากนะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีโกรธไม่ดี แต่ก็ยังโกรธได้อยู่ ใช่ไหมขี้อิจฉาไม่ดีแต่ก็ยังอิจฉาอยู่ นินทาคนอื่นไม่ดีแต่มันก็ยังนินทาอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภายในจิตใจเราอันเนี้ย เราจะมีความว้าวุ่นใจ เหมือนกับสภาพ ที่มันมีอยู่ตอนเนี้ยที่เสียงรอบๆมันดังเนี่ย แต่ในใจเราอันเนี้ยเสียงที่มันรบกวนความสงบของใจเราเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วนะมันคือความคิดเรา แล้วก็อารมณ์ของเรา ความคิดและอารมณ์เนี้ยสองอย่างเนี้ยมันจะทำงานด้วยกัน สมมติเราคิด สมมติเราทะเลาะกับแฟนมานะมีใครมีแฟนไหม เคยทะเลาะกับแฟนไหม เคยนะ ลองนึกช่วงเวลาที่เราทะเลาะกับแฟนอย่างเงี้ย เราไปทำอะไรก็แล้วแต่มันจะมีเสียงเขาอะวนเวียนอยู่ในหัวเรานึกออกไหม มีเหตุการณ์ที่เราเคยทะเลาะกันความรู้สึกหงุดหงิดที่เขาไม่ทำได้ดั่งใจเรามันจะอยู่ในเบื้องหลังของจิตใจเราอะเหมือนเป็น background เหมือนเป็นเสียงรอบๆอันเนี้ย แล้วมันก็จะมีผลต่อการทำทุกอย่างของเราตราบใดก็ตามที่เสียงของ แฟนที่เราทะเลาะกันเนี้ยยังวนเวียนอยู่ในใจเรา เพราะฉะนั้นบรรยากาศพวกนี้มันจะเป็นตัว ครอบงำชีวิตเรา ถ้าเราไม่เคยเรียนรู้ว่าเสียงที่มันรบกวนเราพวกนี้ มันทำงานยังไง มันอยู่กับเราได้ยังไง และเราจะทำให้เสียงที่มันอยู่ในใจเราพวกนี้ปิดลงได้ยังไงเนี่ย ถ้าเรายังไม่เคยฝึกแบบนี้เลยนะชีวิตเราจะอยู่ในความวุ่นวายแทบจะตลอดเวลา แล้วเราจะหาความสงบในจิตใจได้ยากมาก นะอันนี้ คือเหตุผลหนึ่งที่ทำไมคนจำนวนมากถึงหันมาฝึกเรื่องจิตใจตัวเอง ที่เขาไปปฏิบัติธรรมไปพยายามทำความเข้าใจพุทธศาสนาหรือพยายามทำความเข้าใจตัวเองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เบื้องต้นนะ ต้องการที่จะออกจากความวุ่นวายใจเหล่านี้แหละ ถ้าหากว่าเราไม่สามารถออกจากความวุ่นวายใจพวกนี้ได้เนี่ย ชีวิตเราตลอดเวลามันจะเต็มไปด้วยความ วุ่นวายเป็นพื้นฐาน จริงๆแล้วเราทุกคนต้องการความสงบ แต่เราไม่เข้าใจ แต่ปกติแล้วเราจะไม่ค่อยเข้าใจว่าความสงบจะเกิดขึ้นได้ยังไง เราจะนึกว่าความสงบจะเกิดขึ้นได้จากการที่เราออกไปสังสรรค์กับเพื่อนแล้วก็ลืมเรื่องพวกนี้ ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเรื่องพวกนี้จะยังอยู่ เราจะเอาเรื่องใหม่ไปแปะ ทับมันไว้เฉยๆในช่วงเวลาชั่วคราวใช่ไหม ไปดูหนังก็ลืมเรื่องนี้ชั่วคราว แต่เมื่อหนังจบ เมื่อเลิกจากที่ร้านคุยกับเพื่อนสนุกเสร็จแล้วกลับมาเคยเป็นไหมกลับมาถึงบ้านเมื่อกี้สนุกมาถึงพื้นที่เดิมเจอหน้าคนเดิมเจอเหตุการณ์เดิมอารมณ์เดิมก็กลับมาอีกใช่ไหม แฟนสามารถเอาเรื่องที่ทะเลาะกันเมื่อ2 ปีที่แล้วมาพูดใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยอารมณ์เดิม แล้วก็สร้างบรรยากาศอึดอัดอึมครึมมาคุเดิมๆขึ้นมาอีกแล้ว แล้วเราก็แทนที่เราจะมีความสงบความสุขในใจเราก็ จมอยู่ในอารมณ์นั้นนะ เพราะฉะนั้นการเรียนรู้เรื่องอารมณ์และความคิดตัวเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีความ สุขในชีวิตได้ง่ายๆอันนี้คือวิธีการที่เราสามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องไปใช้สิ่งต่างๆภายนอก หลักๆแล้วเนี่ย การฝึกตัวเองเนี่ยเขาก็ต้องการฝึก3อย่างนี้แหละ เริ่มต้นคือ ฝึกเรื่องศีล มีอะไร เรื่องศีล คือทำให้เหตุปัจจัยที่มันจะทำให้เราวุ่นวายเนี่ยมันน้อยลง อันที่สองคือฝึกให้เรามีความตั้งมั่นมีสมาธิพอที่จะเห็นจังหวะที่เรา เข้าไปวุ่นวายกับความคิดที่อยู่ในหัวเรา ทั้งคำพูดซ้ำๆอารมณ์ซ้ำๆอย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องแฟนเมื่อกี้เวลามันปึ๊บขึ้นมาในใจเมื่อไหร่เนี่ยเรามีความตั้งมั่นที่จะสังเกตเห็นสิ่งเหล่านั้นที่มันปรากฏขึ้นมาในใจเรา อันที่สามคือให้เรามีปัญญา เรามีความเข้าใจว่าเหตุการณ์พวกนี้ มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และเมื่อเราเห็นว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเราจะสามารถวางมันลงได้ ร้อนแรงเนาะ อันนี้แหละ พุทธศาสนาคือเรื่องแบบนี้เนาะ เนี่ยถามว่าตอนนี้ พอมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นใช่ไหมพวกเราก็รู้สึกไหมว่าสมาธิความสนใจเราก็พุ่งไปที่นี่ใช่ไหม อันนี้เป็นลักษณะปกติของทุกคนจะเป็นแบบนี้ จิตใจที่มันเป็นไปตามปกติอยู่บ่อยๆไม่ได้เคยถูกฝึกเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย มันจะไปตามสิ่งที่น่าสนใจหรือว่าสิ่งที่เราชอบมากๆหรือว่าสิ่งที่เราไม่ชอบมากๆนะ มันจะถูกดูดออกไปสู่สิ่งเหล่านั้น และเราอ่ะจะไม่เป็นเจ้านายตัวเอง เราจะเป็นทาสของอารมณ์ คนที่เป็นทาสของอารมณ์เนี่ย จะไม่มีอิสระ เราจะถูกเหตุการณ์ต่างๆครอบงำเราตลอดเวลา ซึ่งอันเนี้ยเราอาจจะคิดว่า ทุกคนก็เป็นแบบนี้ <laughs> ทุกคนก็เป็นแบบนี้นี่คือธรรมชาติของมนุษย์ก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลยทุกคนก็เป็น แต่จริงๆแล้วเราไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้ ถ้าเราเรียนรู้ว่าเราจะฝึกจิตใจตัวเองยังไง พุทธศาสนาเนี่ยคือศาสตร์แห่งการฝึกฝนจิตใจตัวเอง จริงๆแล้วไม่ใช่ศาสตร์ของการ อ้อนวอนร้องขอหรือว่าศาสตร์แห่งการทำบุญนะ แต่เป็นศาสตร์แห่งการสอนว่าทำยังไงให้เราสามารถฝึกจิตใจตัวเองให้มัน ออกจากความว้าวุ่น แล้วก็กลับมาสู่ความสงบที่เรามีอยู่แล้วในตัวเราได้ ถามว่า มันจะมีผลเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เยอะไหมจริงๆแล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้เยอะ เพราะว่าชีวิตเราอะว้าวุ่นมากจริงๆแล้วเนี่ย และเราก็พยายามจะทำให้มันไม่ว้าวุ่น เข้าใจคำว่าว้าวุ่นใจไหม พอนึกออกไหม สมมติเราขับมอเตอร์ไซค์ไปคนขับมาปาดเราแค่นี้เองนะว้าวุ่นใจแล้วนะใช่ไหม แล้วเราคิดว่าวิธีการแก้ความว้าวุ่นใจเนี่ยคือการที่ไปเคลียร์คนนั้น ถ้าคนนั้นขอโทษถ้าเขาหันกลับมาโอ๊ยพี่ขอโทษ เราก็ความว้าวุ่นใจเราก็น้อยลงใช่ไหม ถ้าเขาเปิดหมวกกันน็อกมาเป็นสาวๆสวยๆหน้าตาดีๆอย่างเงี้ยเราไม่ต้องขอโทษก็ได้เราโอเคไม่เป็นไรครับความว้าวุ่นใจหายไปทันทีเลย เพราะว่าเราวาง แต่ถ้าเขาเป็นวัยรุ่นอีกคนหนึ่งที่แบบหันมาด่าเรา มึงขับไงว่าอ้าวกูไม่ผิดมึงอะไรปาด ความว้าวุ่นใจเพิ่มขึ้นมาและกลายเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกลายเป็นการ เรื่องก็ใหญ่กว่าเดิมอีกนะ ทั้งหมดอันเนี้ย เราอะ เปลี่ยนแปลงไปตามโลกข้างนอกบังคับเรา และเราก็คิดว่าเราต้องไปจัดการโลกข้างนอกเพื่อที่จะให้ความว้าวุ่นใจเรามันสงบลง วิธีการในการฝึกตัวเองเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เราไปจัดการโลกข้างนอก เขาต้องการให้เราย้อนกลับมา และหันมาจัดการกับความรู้สึกและอารมณ์ในใจเราเอง แล้วเราจะสามารถที่จะมีความสุขได้แม้ว่าโลกข้างนอกจะวุ่นวาย อันนี้คือศาสตร์แห่งการให้เรามีอิสรภาพ อิสรภาพไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปอยู่ในที่ที่สงบหรือว่าต้องออกจากคุกหรือว่าต้องไปทำอะไรที่พิสดารนะ คือการออกจากการจมในความคิดและอารมณ์ของตัวเองนี่แหละคืออิสรภาพ ถามว่ามันจะมีประโยชน์กับชีวิตเราอย่างไร ชีวิตเราที่เราใช้ชีวิตตามปกติเราจะมีความสุขในชีวิตได้ง่ายขึ้น มันจะมีประโยชน์ต่อเรา ในตอนสำคัญของชีวิตเช่นตอนที่เรากำลังจะตายอยู่ มีประโยชน์มากๆ ตอนนี้เรายังแข็งแรงดีนะ ทุกอย่างในชีวิตเรา วุ่นวายข้างนอกก็จริงนะแต่ร่างกายเราจิตใจเรามันยังค่อนข้างปกติอยู่มันจะไม่ค่อยแกว่ง ลองนึกย้อนไปถึงตอนที่เราเคยป่วย ทุกคนเคยป่วยใช่ไหมเคยสังเกตว่าตอนเราป่วยเนี่ยเราหงุดหงิดง่ายขึ้น เรากังวลง่ายขึ้น จิตใจเราเนี่ยแหละ ความวุ่นวายใจเนี่ยมันง่ายขึ้น ความสงบเนี่ย ยากขึ้น แต่ที่เราต้องการจะหายป่วยต้องการจะได้รับยาต้องการที่จะอยู่ในที่สบายๆต้องการให้คนมาดูแลจริงๆแล้วก็เพื่อให้ใจเรามันสงบลงนั่นแหละ แต่ตอนที่เราป่วยอ่ะ ถ้าเราไม่เคยฝึกตัวเองเลยเนี่ยจิตใจเราก็จะว้าวุ่นได้ง่าย ยิ่งตอนเรากำลังจะตายนะ จิตใจเราจะยิ่งว้าวุ่นมากกว่านั้นอีก แล้วโอกาสที่เราจะสามารถกลับมาสู่ความปกติของเราได้เนี่ย จะยากมาก เพราะฉะนั้นการที่เราเคยฝึกตัวเองให้สามารถมีความสงบจากอารมณ์และความคิดได้ในชีวิตเราเนี่ย เป็นทักษะที่สำคัญของชีวิต และเป็นทักษะที่เขาสอนอยู่ในการฝึกในพุทธศาสนา เป็นหลักเลย พุทธศาสนาก็เลยชอบบอกว่ามีการฝึก3อย่างเขาชอบเรียกว่าไตรสิกขาคือการศึกษา3มิติ เรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา อันนี้อาจจะเป็นศัพท์พุทธศาสนาเนาะแต่จริงแล้วก็คือฝึกวิธีการอยู่กับคนอื่นอันนี้เรื่องศีล ฝึกให้เราไม่วุ่นวายใจมากอันนี้คือเรื่องสมาธิ ฝึกให้เราเข้าใจว่าชีวิตมันทำงานยังไง ทำไมเราถึงมีความวุ่นวายใจ อันนี้คือเรื่องของปัญญา การฝึก3มิติเนี้ย สำคัญต่อเราในการใช้ชีวิตและจนกระทั่งถึงเวลาที่เรากำลังจะตาย เรามาระลึกถึงเพื่อนเราที่เสียชีวิตไปอย่างวิวเนี้ย เราก็จะเห็นว่าตลอดชีวิตเขาเป็นเพื่อนที่ดีใช่ไหม เราได้ยินเรื่องของวิวก็คือเขาเป็นเพื่อนที่ดีเป็นคนที่เรารักเป็นคนที่มีเมตตามีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราก็ระลึกถึงเขาแม้กระทั่งเขาเสียชีวิตไปได้เนี่ย100 วันเราก็ยังกลับมาระลึกถึงเขาอีกครั้งหนึ่ง ตัวอย่างของวิวอันหนึ่งที่อยากจะให้เราสะท้อนกลับมาหาตัวเองก็คือว่า เราไม่รู้เนาะวันนั้นน่ะ ว่าวันนั้นจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอเขา ความตายเนี่ยเขาจะสอนกันเสมอว่าความตายเป็นเรื่องไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่า เมื่อไหร่ ไม่รู้ว่าแบบไหน ไม่รู้ว่าที่ไหน เราจึงต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมเสมอว่าเมื่อถึงเหตุการณ์นั้นของเราเนี่ย เราจะประคองความปกติของใจให้มันไม่ว้าวุ่นได้ไหม พุทธศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยสอนให้เราฝึกในปัจจุบันนะ แต่สอนด้วยว่า ก่อนที่เราจะเป็นเราในตอนนี้เนี่ย มันเคยมีสิ่งอื่นๆเกิดขึ้นมาก่อนที่จะเป็นเราตอนนี้ แล้วก็เมื่อเราตายเนี่ย ถ้าเรายังไม่เข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงว่าจริงๆแล้วทั้งหมดนี้มันเป็นมายาเนาะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจระดับนั้นนะเมื่อเราตายเราจะไปที่อื่นแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไปที่อื่นต่อ แล้วมันก็พระพุทธเจ้าก็อธิบายไว้นะและในศาสนาหลายๆศาสนาก็พูดถึงว่า มันมีการเวียนว่ายตายเกิดในอีกหลากหลายรูปแบบที่เราจะไปต่อจากนี้ ถ้าคำสอนในพุทธศาสนาแบบทิเบตเนี่ยเขายิ่งอธิบายไว้โดยละเอียดกว่านี้ว่า ในช่วงที่เราเสียชีวิตเนี่ย ถ้าเรายังมีความว้าวุ่นใจมากๆกังวลมากๆนะ จิตใจเรามันจะมีแนวโน้มที่มันจะไปสู่ภพภูมิที่ต่ำ ไม่ใช่เรื่องกรรมว่ามีคนมาสั่งเรานะแต่มันเป็นโดยธรรมชาติเรา ยิ่งเรากังวลใจเราจะไปปรากฏอยู่ในที่ที่มีความกังวลใจสูง ถ้าเรามีความสบายใจเรามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาโดยตลอดชีวิตเลยและตอนสุดท้ายของจิตใจของช่วงเวลาที่เรากำลังจะตายแล้วเรามีความรู้สึกอิ่มเอมโอ้ชีวิตนี้ฉัน ทำดีมาเยอะแล้วฉันไม่กลัวหรอกว่าต่อไปจะเป็นยังไง จิตใจเป็นกุศลมากๆทิศทางเราจะไปต่อเราก็จะไปสู่สิ่งที่มันสูงขึ้น มันจะดึงดูดกัน บวกจะดึงดูดบวกลบจะดึงดูดลบ จิตใจเราในตอนช่วงท้ายมันเป็นยังไงมันจะถูกดึงดูดไปในทิศทางนั้น นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมเราต้องฝึกตัวเอง ให้เราสามารถมีความปกติในชีวิตของเราได้มากที่สุด มันจะเป็นนิสัยลึกๆของเรา และตอนที่เราอ่อนแอมากๆเนี่ยตอนป่วยก็อ่อนแอระดับหนึ่ง ตอนใกล้ตายก็จะอ่อนแอมากๆอีกระดับ ตอนนั้นแหละ เราเป็นคนยังไงมันจะแสดงออกมาอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นการฝึกตัวเองในช่วงที่เรายังมีสุขภาพที่ดีอยู่เนี่ย เป็นการลงทุนที่สำคัญของชีวิต จริงๆแล้วมันยากมากที่เราจะมีโอกาสมีร่างกายที่สมบูรณ์นะ มีร่างกายที่สมบูรณ์มีเวลาที่เราจะสามารถฝึกตัวเองได้ แล้วก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องยากมาก เมื่อมองสเปกตรัมของ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราจะเป็นไปได้เนี่ยเขาจะบอกกันเสมอว่ามันยากมาก การที่เรามาระลึกถึงวิวเนี่ย ถามว่า บางคนก็จะถามมันจะถึงเขาไหม ทำบุญจะถึงวิวไหม เขาจะสอนต่อกันนะว่า เจตนาดีที่เราระลึกถึงกันแล้วพยายามส่งความรู้สึกที่ดีให้กันเนี่ย มันจะเป็นพลังงานบวกไปสู่เขาได้ ถ้าเราทำบุญแล้วเราอุทิศระลึกถึงเขาเนี่ยถ้าเขากำลังลำบากอยู่ เขาก็จะได้รับความรู้สึกดีนั้นจากเราได้ เราก็เชื่อว่าวิวเนี่ยเขาทำอะไรดีๆมาเยอะแยะแหละในชีวิตเขาเนี่ย เขาน่าจะไปสู่ภพภูมิที่ดีอยู่ ก็ อาตมาก็มาที่นี่ในฐานะ ทั้งพระแล้วก็ในฐานะทั้งเพื่อนนะ ก็ บางทีก็อยากมาแลกเปลี่ยนว่า ความที่เราเป็นคนที่ศึกษาพุทธศาสนาในระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะบอกว่า ศาสตร์เนี้ยไม่ใช่ศาสตร์ของความน่าเบื่อ แต่มันเป็นศาสตร์ที่จำเป็นสำหรับทุกคน มันอาจจะน่าเบื่อในภายนอกแต่จริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ย มันมีความเหมาะสมที่เราจะต้องเรียนรู้เรื่องตัวเองอย่างมากเลย เราจะสามารถจัดการชีวิตตัวเองในตอนนี้ให้ดีได้ จนกระทั่งถึงตอนที่เราป่วย จนกระทั่งถึงตอนที่เราตาย ชีวิตเรามันจะนำทางไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้นได้ ก็ พูดคุยประมาณนี้นะ แล้วก็ ถ้าใครอยากคุยอะไรต่อก็นั่งคุยกันง่ายๆ ดีกว่า ประเทศอะไรให้กันฟังด้วยซ้ำแต่วันนี้ที่เทศก็อยากจะบอกว่าหนึ่ง เรื่องการฝึกฝนตนเองเป็นเรื่องสำคัญ สอง ภาวะที่เราว้าวุ่นใจเนี่ย มากๆเลยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเพราะความคิดและอารมณ์เรา ซึ่งเราสามารถพัฒนามันได้ เนาะสามคือชีวิตเราไม่แน่นอน เรามาระลึกถึงวิวก็ระลึกถึง คุณงามความดีของเขา แล้วก็ระลึกถึงว่า ความตายเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้กับเราเหมือนกัน ในช่วงเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ ก็อยากให้เราเรียนรู้ที่จะฝึกฝนตัวเอง ให้เราพร้อมกับการตายของเราเองด้วย